รู้ไหมคะว่าเขาเรียกเรามาพบทำไม
เดี๋ยวก็รู้
เชิญ
แนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธารรินรุ่งเจริญการ เป็นอัยการประจำที่นี่ค่ะ
อัยการรุ่นใหม่ไฟแรง เข้ามาทำงานได้ไม่นาน โดนร้องเรียนไป5 ครั้ง แต่ก็ยังได้ทำคดีใหญ่อยู่ ผมมารับหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะเลือกใช้คนที่เหมาะสม
ผมรับรองนะครับว่าธารริน จะทำคดีนี้ได้ดีครับ
รับรองกันถึงขนาดนี้เนี่ย ผมจะไปทำอะไรได้ ฝากดูแลให้ดีนะ อย่าให้แตกแถว งานนี้เนี่ย ผมคงต้องพึ่งคุณแล้ว ไม่เจอกันนานนะ หวังว่ารอบนี้เราจะเข้าขากันได้ดีกว่าเดิม
ครับ
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าเธอกำลังทำคดีล่วงละเมิดอยู่นี่ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้นะ ทำได้เต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เนี่ยเหรอคะลูกสาวคนเดียวของอริยากรุ๊ป แต่ก็แปลกนะคะทำไมถึงมาเป็นอัยการ
คนเราจะรวยเนี่ยไม่ใช่เพราะเงินอย่างเดียว อำนาจแล้วก็เส้นสายก็มีส่วน
เขาจะเข้ามาหาเส้นสายในกรมอัยการเนี่ยนะคะ
อันนี้ไม่รู้สิ ต้องดูไปยาวๆ